ไปครับผม เดี๋ยวตามดู Massey กับ 108 นะครับ เดี๋ยวพี่ใหญ่ เดี๋ยวเอาไว้ทีหลัง จะมีคันไหนร่วงหรือเปล่า มาดูรอยนี้ครับ คันไหนจะร่วงก่อน จอดทำอะไร ข้าบ่ โอ้ Massey ร่วงไปแล้วครับ แต่ว่าขึ้นได้ แปลงนี้ถือว่าสาหัสอยู่นะครับ เบฟ <laughs> เบฟ อ่ะไปได้แล้วครับ โอ้ คือประเดิมมาแค่น้อมันนี่เนาะ ฮะ โดนๆมาครับเที่ยก็จะมาเก็บคิงหมดเนาะ ไปเดี๋ยวพาตามดู108ครับ เดี๋ยวเรามาดักหยุดข้างหน้าดีกว่า มาดักอยู่ข้างหน้าดีกว่าเรา มาดูว่า108จะเอาตัวรอดจากหลุมนี้ไปได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ ไปได้เฉย มับ เฮ้ย 108 ไปได้ครับ เดี๋ยวมาดู Massey Massey ท้องต่ำหน่อยๆ กับค่าครับ ล้อเล็กกว่าเขาอะ ตามตูดเขาก็โดนวางยาแล้วครับ ไป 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 เออ คือไปบ่ตรงฮอยละบาดนี่ <laughs> ไปฮอยไหนเนาะ เอาไปถอย ถอยเริ่มใหม่ครับ <laughs> บ่ไหว บ่ไหว ว่าซั่น มันว่า ไปไสละบาดนี่ หนีบ่ หนีบ่ โอ้ย อะไรวะ <laughs> มาเจิมคักแท้เนาะ เจิมโชเฟอร์ โดนๆ มาขับเทื่อครับ นี่ล่ะคู่หูเพิ่นเด้นี่ แต่ว่าปีนี้เพิ่นจะได้บายนี่แหละครับ เอา เพิ่นว่าไปกินข้าวก่อนว่าซั่น <laughs> โอ้ย ม่วนกุ๊บ เหลือหน่อยๆ นะครับ ลมเป็นลมนี่ เหลือหน่อยๆ บ่พอ บ่พออะไรเด้นี่ อ่ะ เดี๋ยวมาสู่ต่อครับผม